เช้านี้จะลองเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนดูบ้าง การเดินทางของเจนวันนี้ มันช่างแสนยาวนานซะเหลือเกิน แต่มันก็ทำให้เราได้จดจำสิ่งใหม่ๆเช่นกันนะ สิ่งที่คุณต้องลองมาหาด้วยตัวคุณเอง การได้นั่งรถไฟชิลๆ ชมธรรมชาติข้างทาง ที่คุณไม่สามารถหาได้ในเมืองกรุง มันเป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่าง ที่คุณไม่ควรพลาดในชีวิต ระหว่างทางไม่มีคำว่าอด หากคุณไม่ได้เร่งรีบมากนัก เจนอยากให้คุณลองมานั่งรถไฟ คุณจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านตลอดสองข้างทาง ที่อาจจะทำให้คุณหลงรักการเดินทางนี้มากขึ้นก็ได้ แม้หลายคนอาจจะบอกว่าการนั่งรถไฟมันล่าช้า ใช้เวลาการเดินทางนาน แต่สำหรับเจน มันเป็นกำไรของชีวิต